NISSAN Note นะคะ 1.2 เกียร์ออโต้ปี 2019 นะคะ เป็นรถแฮชแบ็ก 5 ประตู หรือจะอีกอย่างหนึ่งก็ได้ครอบครัวเล็กๆ ขนาดเล็กนี่ได้เลยนะคะ อ้าวปึ๊บ มา บอกเลยว่าเหมาะสำหรับยุคนี้นะคะ เอาแบบรถครอบครัวนะคะ กระทัดรัด เครื่องอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันต้องคันนี้มาเลยค่ะ เดิมๆเลยค่ะท่านผู้ชม เดิมเลย สติกเกอร์โลโก้ยังอยู่ครบเห็นไหมคะสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสอสายลมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานีค่ะ วันนี้มาพร้อมกับสายฝนสายลม ไม่มีแดดเลยนะคะครึ้มฟ้าครึ้มฝนกับ NISSAN Note นะคะ 1.2 เกียร์ออโต้ปี 2019 นะคะ เป็นรถแฮชแบ็ก 5 ประตู หรือจะอีกอย่างหนึ่งก็ได้ครอบครัวเล็กๆ ขนาดเล็กนี่ได้เลยนะคะ อ้าว ปี 2019 เลขไมล์ก็น้อย ผ่อนเริ่มต้นที่ 5,200 บาทเท่านั้นนะคะ แต่ยังไม่บอกราคานะ เดี๋ยวสายลมพาชมก่อน โอเค สีดำทำไมเงาวับจับใจนะคะ เคลือบแก้วให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ถ่ายในโชว์รูมหนึ่งหน้าถนนของเราเลยนะคะ อ้าว มาดู ยางใช้ได้อีกนานๆเลยยางใหม่4เส้น พูดได้เลยนะคะคันนี้ แม็กก็แม็กเดิม ท่านผู้ชมคะดูก่อนว่า ซูมด้านข้างให้เห็นว่ากระทัดรัด นะคะ ภายในแจ่มแจ๋วมาก ดูค่ะ เปิดไฟไหม เป็นมืดๆไหมคะ อ่ะ สักครู่หนึ่ง อ่ะ โอเค สว่างละ อ่ะ โอเคค่ะท่านผู้ชม เบาะทูโทนนะคะ สองสี เบาะนะคะ เจ้าของเดิมรักษาดีมาก ตรงเบาะนะคะ ทุกชิ้นส่วนเลยไม่มียุบเลยเห็นไหมคะ เต็มทุกช็อตเลยอ่ะ ด้านหลังต้องทัดมา นี่ค่ะ กว้างท่านผู้ชมกว้างมาก ฝ้าเพดานดูเลย เดี๋ยวสายลมจะพับเบาะให้ดูด้วย กดตรงปุ่มนี้ ดึงขึ้นมาให้เห็นสีแดงอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ พับ เสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวสายลมจะพาชมด้านหลังว่าเวลาเราพับแล้ว นะคะ มันกว้างมาก ชม ซูมด้านหลังหน่อย เห็นไหมคะ ทรวดทรงเขาโอเค กระทัดรัด ปุ๊บหน้ากว้างค่ะท่านผู้ชม อุปกรณ์เห็นไหมคะ เวลาพับด้านหลังไป กว้าง อ่ะ ครบครัน ขออนุญาตยางอะไหล่ครบ นะคะ แม่แรง เวลาวางจะไม่มีเสียงเลยนะคะ เห็นไหม มันจะลงล็อกพอดีเลยค่ะท่านผู้ชม จะไม่ดังแจ๊ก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 นะคะ โอเคครับ เวลาพับขึ้นนะคะ คราวนี้ พับขึ้นได้เลยนะคะ หัวเบาะ ด้านหลังนั่งได้3คนท่านผู้ชมสังเกตไหม ว่าเบาะเป็น two-tone นะคะ ข้างประตูก็เป็น two-tone เห็นไหมคะมันเข้ากันนะซูมเข้าไปก็จะเห็นเลยเห็นไหม มันกว้างมากท่านผู้ชมนะคะ ภายในกว้างขวางมากจริงๆ โอเค ซูมด้านข้างให้ดูอีกหน่อย เอามา เลขไมล์ค่ะ โอเค ซูมเข้าไปตรงเลขไมล์เลยนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 21,057 กิโล ไมล์น้อยมากคันนี้ไมล์น้อยสุดๆเลยนะคะ ตรงพวงมาลัยเห็นไหม ตรงนี้ นะคะ ตรงหัวเกียร์ก็ไม่มีรอยอะไรเลยท่านผู้ชม เสียงเงียบมาก อ่ะ เดี๋ยวสายลมพาชมห้องเครื่องว่าห้องเครื่องจะเจ็บแจ๋วแค่ไหนท่านผู้ชมอ่ะ โอเคขออนุญาต ปึ๊บโอเคมา บอกเลยว่าเหมาะสำหรับยุคนี้นะคะ เอาแบบรถครอบครัวนะคะกระทัดรัด เครื่องอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันต้องคันนี้เลย อ่ะมาเลยค่ะ เดิมๆเลยค่ะท่านผู้ชม ซูมเลย สติกเกอร์โลโก้ยังอยู่ครบเห็นไหมคะ โอเคความเดิมซูมเลยเดิมๆนะคะซื้อคันนี้ปลอดภัยหายห่วงค่ะท่านผู้ชมอ้าวเรามาทราบราคากันว่าราคาคันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ NISSAN Note 1.2 เกียร์ออโต้ปี 2019 ราคาอยู่ที่ 400,000 กับอีก 9,000 นะคะกับเลขไมล์น้อยๆนะคะผ่อนเริ่มต้นที่ 5,200 บาทเท่านั้นสนใจโทรมาที่เบอร์ 061-958-1819 เบอร์สายลมนะคะ add LINE ได้เลยนะคะ 061-958-1819 สำหรับวันนี้สวัสดีและขอบคุณค่ะ สายลมสายฝนมาเลย